สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวทนครศรีนะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็มาทำการหรือเป็นเจ้าด้วงคีม เมทาลิเฟอร์นะครับหรือเจ้าไซโครเมนทูสเมทาลิเฟอร์ไฟเน่นะครับก็จะเป็น พันธุ์ย่อยที่คนนิยมเลี้ยงกันสำหรับเจ้าเมทาลิเฟอร์นะครับ ก็ เจ้าตัวนี้นะครับก็ได้มาจาก roiet beetle นะครับก็ทำการแลกกับเขามานะครับก็หนอนตัวนี้กินง่ายมากครับก็ถือเป็นคลิปแนะนำมาเลยก็แล้วกัน เจ้าตัวนี้นะครับสามารถกินได้ทั้งเห็ดและก็ mat เลยนะครับอันนี้ผมเป็น mat ที่ผมทำเอง นะผมไม่มีขายนะ มันคือไม้พลูบดละเอียด มันก็ไม่เชิงละเอียดมากมันก็คือไม้ผุบด ไม้ผุบดที่แบบผสมกับ mat หน่อยนะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็ถามว่าหนอนกินได้ไหมก็กินได้อยู่นะ ถึง จะไม่มีผลงานอะไร <laughs> แต่ก็ เราดูผลงานกันไปก็ตอนนี้ก็ได้รับมาประมาณเดือน เดือนครึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาสามกันทุกตัวแล้วนะ แต่ก็เป็นหนอนที่ด้วงคีมที่เลี้ยงง่ายมาก เออ นี่คาดว่าน่าจะผู้นะ หัวค่อนข้างโตเลย แล้วก็เบามือกับเขาหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งลอกคราบนะครับ เพราะว่าเออตอนที่เขาลอกคราบเนี่ยหัวเขาจะนิ่มมากครับ ถ้าเราเผลอไปทำมันบุบก็ อาจจะมีผลในอนาคตนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะ เป็นไรมากมั้ง แต่อาจถ้าเกิดว่าบุบแบบเยอะเกินไปก็แย่นะครับเพราะผมเคยเห็นมาแล้วตัวนี้ก็น่าจะตัว เมียหรือเปล่าหรือว่า แอล สอง อยู่ดูไม่ค่อยออก มาดูกันเลย เอายัง แอล สอง อยู่เลยครับ แม่ใจร้อนจริงๆเลยเรา เอ๊ะหรือมัน แอล สาม แล้วอ่ะ อ๋อ แอล สาม แล้ว แอล สาม แล้ว นี่น่าจะตัวเมียนะ อืมจุดเพศไม่ขึ้นอ่ะอาจจะเป็นตัวผู้เล็กๆเอ้ยแต่มัน เออ เริ่มไม่แน่ใจละเริ่มใจเกเรละ โอเคครับก็ นี่ก็สองตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล สาม แล้วส่วนตัวนี้ก็ L น่าจะสามหรือเปล่าอ่ะ ก็เห็นตัวมันใสๆอ่ะมันไม่ได้ขุ่น น่าจะสามแล้วแหละครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะตัวเมียแหละ ก็เราก็จะทำการ หาแมทมานะครับแล้วก็ใส่ในที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับในรอบนี้ผมจะเลี้ยงใน ภาชนะบรรจุประมาณหนึ่งลิตรนะครับแสงแรงเกินไปแฟ แสงแรงเกินไปแน่ แป๊บหนึ่ง โอเค กลับมาแล้วแสง เมื่อกี้แสงแรงเกินไปหน่อย ก็เอาขึ้นมา ขยับขึ้นมาหน่อย โฟกัสที่เพื่อน เออ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะของหนอนนะครับ ก็ตามธรรมชาติในประเทศไทยไม่มีนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่แถบแถบอินโดมาเลแถบนั้นแหละ <laughs> ไม่ค่อยกล้านู้นนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ สามารถเลี้ยงในอุณหภูมิที่ ถ้าให้ดีเลยนะครับ เลี้ยงใน ยี่สิบสอง องศานะครับ ถึงจะดีเลย แล้วก็แต่ถ้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาคือกำลังดีเลยครับ แต่ถ้าสูงกว่านั้นนะครับ ก็น่าจะได้เป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ มันจะไม่ใช่ฟอร์มแบบแตกต่างกันเลยแบบ สองแถบอะไรอย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบ เขี้ยวเขาจะยืดได้ไม่เต็มที่ครับ และตัวเขาจะใหญ่กว่า คือถ้าใครอยากได้ฟอร์มสวยๆแบบน้ำหนักน้อย แต่ได้ฟอร์มสวยกว่าก็เลี้ยงเย็นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ก็ผมจะทำการเลี้ยงในกล่องเป็นกล่องโฟมครับ ก็สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เลย นะครับ แล้วก็เออพอเออชาไม่ใช่ครับ ก็เจ้าสองแถบ ที่เลี้ยง สิบห้า องศานะครับ เลี้ยงเย็นๆนั่นน่ะ คือผมน่าจะได้ยกเลิกโปรเจกต์ครับ เพราะว่าตู้เย็นนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงครับ ผมก็เลย ตัดสินใจว่างั้นพอก่อนก็แล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนั้นเลย ก็สำหรับพวกนี้นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักที่ดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ ขึ้นนะครับ ก็ดีแล้ว ฝากให้ผมประมาณก็ประมาณ กรัมละเซนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยเลี้ยง เหมือนกรัมละเซน โอ้ ไม่ใช่ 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 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ยังไม่แบ่ง ยังไม่มีแบ่งเนาะ แต่ถ้าเดี๋ยวเราจะเพาะ เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เพาะเองแล้วแหละ สำหรับใครสนใจก็ลองทักไป roiet beetle ดูนะครับ ก็มีเป็นสีม่วงด้วย เออ ลืมบอกไป เจ้านี่มีหลายสีนะครับ ทั้งสีทอง สีม่วง สีฟ้า สีดำ นะครับ มีเพียบเลย สีแดงด้วย ก็ตัวนี้เป็นสีปกตินะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ See you.